สวัสดีนะผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ฝนตกเกือบทั้งวัน ตกตั้งแต่เมื่อคืน อากาศหนาวหนาวพี่น้อง บ่มีฮักมาแต่ในเมือง วันนี้ ไปหาซื้อต้นดอกไม้ มาประดับสวนประดับบ้านนะจ๊ะ ไปสวรรค์มาพี่น้อง อันนี้จะเป็นกล้วยไม้ จักพันอย่าง ดอกสีแดงๆ เห็นดอกมันงามเนาะ ก็เลยซื้อมาสองพวงนี่ห้าร้อยห้าร้อยบาท มันสิออกดอกบ่ กับซื้อต้นไม้มาประดับ นี่มาประดับตรงนี้แหละ มายายบุญ สิห้อยไว้ตรงไหนมาทางไหน เดี๋ยวห้อยไว้ตรงนี้ก่อน มึงว่าสิบ่ไม่กินของข่อยใช่ป่ะ เออ อันนี้พวงละร้อยกว่าบาท นี่ สิห้อยตรงไหนวะ อันนี้จะทำเป็นสถานที่นั่งเนาะเพราะต้นหูกวางเนี่ยมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวบ่มีสิให้เขาเจ้า มาเทพื้นตรงนี้แล้วก็ เอาโต๊ะ มาวาง ทำสถานที่นั่ง ห้อยตรงไหน เดี๋ยวห้อยตรงนี้ก่อน ช่วงนี้มันก็จะลม ลมแรง ห้อยไว้ก่อน อันนี้จะเป็นดอกหญ้าอาหญ้าด่วนด่วนฤาษี นี่ อันนี้จะดังนะจ๊ะ เพราะว่าปีนี้ต้นอันนี้มันใหญ่แล้วเนาะ มันสามารถอ่าเป็นร่ม ทำสถานที่นั่งได้ อันนี้เขาไม่ได้ใส่เปลือกมะพร้าวมะพร้าวเด้ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทยังไม่ได้ออกดอก จะรอดไหม เนาะ แต่รากมันยาวแบบนี้เลย อืม กล้วยไม้ พอดีไปซื้อต้นไม้แล้วก็ไปซื้ออาหารป่าซื้ออย่างมาพี่น้อง เนาะ อาหารปลา เมื่อนี้ก็มืดฝนเบิดมือเกี่ยวเข่ามือแรกเออบ่แมนเกี่ยวเข่ารอบสุดท้ายคิดว่าฝนจะบ่ตกค่ำเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้ง ตื่นมาก็ตกตั้งแต่เช้าเนาะ ยังมืดฝนอยู่เด้พี่น้อง วันนี้พายุเข้า ว่าสิบ่ห้ามก็ยังห้ามอยู่ อันนี้เอาไปเก็บบุญ ซื้อเก้าอี้มาไว้นั่ง ปิกนิกชิลๆ อันนี้จะเป็นอาหารปลา อาหารปลาก็เบิดแต่โดนแล้ว อาหารปลาก็แพงในสอบละห้าร้อย สอบละห้าร้อยบาท แต่เดี๋ยวนี้ไก่บ่ได้เกลืออาหารไก่แล้วเพราะว่า มันบ่ไข่เนาะ ก็เลยเกลือเขาธรรมดา ว่าสิไปซื้อมาเลี้ยงใหม่อยู่ อากาศพอหนาวหนาวมื้อนี้ ฝนตกพออากาศเย็นลมหนาวอีกแล้ว ปลาก็บ่ได้เกลือเป็นเดือนแล้ว เพราะอาหารมันเบิดพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะไปเกลือปลานะจ๊ะ บ่ได้เกลือจะดนแล้ว ฝนตกเพราะอากาศหนาว มืดฝนเนี่ยนี่ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องเนาะเมื่อเช้านี่ก็ฝนตกลิน อันนี้ต้นดอกไม้ต้นไม้บ่มีตัดเองเนี่ย เบิ่งแน่ลมหนาวเนี่ย ผักบุ้งก็แก่หมดแล้ว ผักบุ้งก็บ่ได้ปล่อยน้ำเขาแล้วแต่ว่าอันนี้ฝนมันตกน้ำมันเลยหลายเนาะเพราะว่าบ่มีสิปล่อยให้มันแห้งแล้วก็สิไถเลย ไถแล้วให้เขาเจ้าปลูกเนาะ เพราะว่า ถ้าผักบุ้งไว้ปล่อยน้ำลงไปมันเปลืองน้ำน้ำบ่พอใช้ เพราะว่าน้ำมันซึมไปเบิด มันออกดอกเบิดแล้วแต่มันก็มียอดอยู่เด้ มันก็มียอดงามอยู่ แต่ว่ายอดมันออกดอกแล้วมันแก่ มันสิบ่ค่อยอัน มันก็มียอดอยู่ แต่มันออกดอกหมดแล้ว ค่ำมาบ่แห้งก็หนาว มันบ่ยอดใหญ่คือแต่เก่าเด้ เด้ ยอดมันก็สิแข็งๆมันบ่คือยามมัน ยามฝน ตั้งแต่ปลูกก็ยังบ่ทันได้อันผัดจักเทื่อ หลายคนทำไมไม่ไม่ผัดอ่าผักบุ้งฝอย ออกดอกหมดแล้ว แต่ว่ามันออกแดดออกดอกแล้วแล้วมันอยากมันอยากขึ้นเด้ มันสิบ่ค่อยอันนั้น แท้จริงนะมันมีอันมีหมากมันนี่มีเมล็ดเนาะ นี่ที่มันออกดอกแล้ว แต่ว่าสามารถเอาไปปลูกได้คือกัน กล้าจากเมล็ด น้ำมันแห้งแล้วรอบหนึ่ง ยอดผักบุ้ง แต่มันยอดน้อย มันบ่ยอดใหญ่ขึ้น หน้าฝน มีแต่คุณยายเหรอแล้วติ มักลวก บุ้ง นี่ยังยอดใหญ่อยู่ นี่มาดูเมล็ดมัน นี่ เนาะ อันนี้คือหมากผักบุ้งหรือว่าเมล็ดผักบุ้ง ถ้ามันแก่มันก็สีดำๆเนาะมันจะมีเมล็ด ลูกหนึ่งก็มีอยู่ห้าหกเม็ด นี่ แต่มันบ่ทันได้แก่เนาะ นี่ มันจะมีห้าหกเม็ดนี่ เม็ดผักบุ้ง นี่ เนาะ มันก็พอได้เก็บอยู่แต่เขาเจ้าก็บ่ค่อยได้กินเด้ ยอดนี่ แต่มันบ่ค่อยยอดใหญ่ เนาะ อันนี้ก็มีแต่ผักกระแยงเด้อนี่ ผักกระแยง กำลังออกดอกเนาะ บักบวบ ช่วงนี้บักบวบเป็นหลายเนาะบักบวบเอ่อตามฤดู ผักยายลุ้นมาดู บ่ตายพี่น้องอันนี้บ่ตายแต่ว่า ต้นมักแตงมักทั่วเพิ่นน่ะตายเบิดมันบวมน้ำน้ำแซ่สองสามมื้อเนาะ แต่ว่าอันนี้น่ะ เราบ่ได้ขุดร่อง แล้วคูนดินขึ้นน้ำมันเลยบ่ค่อยท่วม มันเลยบ่ตายเนี่ย อันนี้เป็นต้นหอม ผักกาด หอมป้อมผักชีผักบุ้ง อันนี้เพิ่นปลูกใหม่นี่ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นปลูกหมักแตงน่ะตายเบิดมันเปื่อยเพราะว่าเพิ่นขุดร่องและน้ำมันท่วมมีสามสี่มื้อ อันนี้รอดตาย ตอนแรกบ่มีก็ว่าสิพาปลูกที่นี่เห็นฝนตกก็เลยบ่ทันได้ปลูกเนาะ เดี๋ยวรอหมดพายุก่อน แล้วสิให้เขาเจ้า ตัดแล้วก็จังสิปลูก อันนี้ลูกเดือย ลูกเดือย ยายรุ่นเราปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นถั่วพูนะจ๊ะนี่ ออกลูกเสยได้พี่น้อง ถั่วพู ปีนี้บ่มีว่าสิลองปลูกถั่วพูเบิ่ง ปลูกนาแล้งมันสิเป็นบ่ เนาะ อันนี้เครือบ่งามเดี๋ยวมันยังเป็นเสย ข้างหัว โพดโพฝนตกพี่น้องเมืองแนะนำยังอังอยู่ในไหนาอยู่ เนาะ พายุเข้าอีกแล้วบางเขตบางพื้นที่ก็ฝนตกแห้งอยู่ บ้านบ่มีฝนตกว่าลมหนาวเด้ อากาศเย็น ค่ำมาแห้งก็หนาว ดินบ่เคยแห้ง เปียกซุ่มอยู่นี่เนาะ รอบเกี่ยวข้าวรอบสุดท้ายยังมาฝนตกค่ำอยู่ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี